และนี่คือ Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อนครับต้อนรับนักแสดงครับ Phuwin Dunk ณัฐชัย ป่านณัชชา
ริวพุทธิพัฒน์จาว่าภูมิธรรมหลินวิแพรขวัญลูกจันทร์พัชรีและเจ้าหญิงครองขวัญนะคะ
สวัสดีทุกคนครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สัวัสดี
บ
สวัสดีครั
ครับสวัสดีครับ
บ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้เปิด trailer ออกมาตอนแรก ผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนเป็นแบบผมตกใจ
เออ
Phuwin Dunk เหรอ แต่ ไปไปมามาอ้าวไม่ใช่นี่ต่อสู้กันนี่แย่งหญิงกันนี่อ่ะเรื่องราวเป็นยังไงคร่าวๆครับ
ครับผมก็เรื่อง Summer Night นะครับ บางคนอาจจะคุ้นชื่อบ้าง เพราะว่าเป็นเว็บตูนที่ดังมาก
ครับ
และจริงๆแล้วอันนี้ความส่วนตัวนะ ผมเป็นแฟนคลับเรื่องนี้มาตั้งแต่แบบตอนมต้นมปลายแล้ว
ครับ
ก็ตามเรื่องนี้มาเรื่อยๆ แล้ว จี เอ็ม เอ็ม ก็ได้มาทำเป็นแบบ Live Action ครับผมก็จะเป็นรักมัธยมต้นนะไอ้รักมัธยมปลายนะครับผมก็จะ
ครับ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของตัวลูนกับสตาร์ครับผม ซึ่ง ได้โกหกเพื่อนๆ และซ่อนความสัมพันธ์นี้จากเพื่อนๆทุกคนครับผม ก็ต้องไปดูกันว่า story จะเป็นยังไง
เออ
จะสู้กับเพื่อนจะทะเลาะกับเพื่อน หรือจะอะไรยังไงครับผม
ครับอ่ะ
พี่ดังนะคะ
พี่ดัง เออความน่าสนใจของซีรีส์เรื่องนี้เป็นยังไงครับ
ไอเราก็หวังดีซะด้วยสิ เราก็หวังดีกับเขา เห็นเขาแบบไม่มีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย เราก็ชวนมาในกลุ่มเรา
เออ
แต่ดัน ไปชอบคนเดียวกับเราได้ไง หรือว่าเรามาชอบกันเองเลยไหม
เอ๊ะ
ยอกยอก
อย่า spoil อย่า spoil
คน คนพูดอย่างนี้คนใน X เขาตั้งตัวไม่ทัน
อ่ะตั้งตัวไม่ทัน
ไปทางไหนดีงงแล้วนะครับอ่ะแต่แต่น่าดูนะพี่ดังนะ
อ่าครับผมใช่ก็จริงๆก็เป็นเรื่องที่แบบเรียกว่าแบบฮึบมานานแล้วเรียกว่าแบบแบบอยากจะบอกทุกคนมาหลายรอบแล้วว่าแบบเฮ้ยเราแบบได้รับโปรเจกต์นี้เราแบบเฮ้ยได้เล่นกับนักแสดงเหล่านี้อย่างเงี้ยแต่ว่าแบบโหมันแบบความลับมากก็เลยแบบดีใจมากเลยครับผมที่วันนี้มาถึงแล้วก็ทุกคนได้รับชม
ครับ ครับ
trailer Summer Night ครับผม
แสดงว่าน่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ที่น้องดังแบบตื่นเต้นมาก
ครับ
ดังเหมือนปกติดังก็จะอ่ะกับจุงใช่ไหม
อ่า
Phuwin น่ะก็อยู่กับปอนใช่ไหม
เออ
ครั้งเนี้ยพอมาเจอกันซึ่งเรารู้ว่าสองคนเนี้ยไปคอนเสิร์ตไปอะไรเจอกันบ่อยแล้วแต่พอมาเล่นด้วยกันจริงๆอ่ะ
ครับ
เป็นไงมั่ง
ผมว่าถามไม่นี่ดีกว่า ถามคนดูดีกว่า ที่ต้องดูเป็นแบบ เป็นบุคคลที่สามในฉากนั้นอ่ะ
น้องป่านน้องป่าน
น้องป่าน
ป่านเป็นไง
รู้สึกไงบ้างร่วมงานกับทั้งสองคนเรื่องแรกเลยใช่ไหมฮะ
เอาจริงๆคือทั้งคู่อ่ะคือเก่งมากๆ เพราะว่าก็เคยเห็นว่าเล่นซีรีส์เรื่องนู้นเรื่องนี้กันมา
ครับ
แล้วพอเข้าฉากกับทั้งคู่ก็คือทุกอย่างมัน flow มากค่ะแบบว่าผู้กำกับบอกว่า
ครับ
action ปุ๊บก็คือได้เลย take เดียวสอง take ผ่าน
นี่นะครับเดี๋ยวต้องรอดูมาอีกคู่หนึ่งนะครับคุณริวกับคุณจาว่า
ร้อนจังเลยอ่ะ
คือต้องบอกว่าจริงๆในในในเว็บตูนเนี่ยจะไม่
ไม่มี
ไม่มีตัวละครสองตัวนี้อันนี้คือ add มาเป็นยังไงบ้างบทบาทของทั้งสองคนครับ
ก็ถ้าบทบาทในเรื่องของผมนะครับ ก็คือ เด็กจนคนเดียวในเรื่องนะครับ ฝากทุกคนสงสารด้วยนะครับ
เออครับอ่ะมียังไงฮะ
ครับก็สำหรับผมนะครับก็เรื่องนี้ถือเป็นเรื่องแรกครับที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับแล้วก็เอ่อผมในส่วนตัวผมครับผมก็เป็นแฟนคลับของนิยายเรื่องนี้อยู่แล้วครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาลองโรใหม่ที่ จี เอ็ม เอ็ม ได้เขียนขึ้นมาเพิ่มครับก็คือบทของผมกับน้องจาว่าครับ
นี่
ครับ
เดี๋ยวต้องรอดูอาเคมีคู่นี้เป็นยังไง
และนี่ ใช่และนี่ก็ถือว่าเป็นเป็นน้องใหม่ของที่เพิ่งจะได้เข้ามาอยู่ในบ้าน จี เอ็ม ที วี แสนของเรา
ครับฝากตัวด้วยนะครับ
นะคะฝากรีกับจาว่าไว้ด้วยนะคะ
ติดตามด้วยครับ
ครับผมนะ นอกจากนี้ก็ยังมีน้องๆอีกหลากหลายคนนะครับอ่ะตัวแทนตัวแทนหน่อยฝากนะกับพี่ๆสื่อมวลชนนะครับแล้วก็แฟนๆครับเชิญครับ
ถูกต้อง
ครับผมขอฝากเรื่อง Summer Night ด้วยนะครับผมก็เราทุกคนก็เต็มที่ครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้ทุกคนมาดูกันในเร็วๆนี้ครับ
ครับผมนะปรบมือดังให้กับนักแสดงนะครับจาก Summer Night ความลับในคืนฤดูร้อน
ขอบพระคุณค่ะ
ฝากด้วยนะครับ รับรองมันแน่ ๆ เลย